สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมช่อง KunRon Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู กระบวนการสีข้าว ของโรงสีข้าวหอมมะลินะครับ ขนาด กำลังการผลิตอยู่ที่ 120 ตันข้าวเปลือกต่อ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือ 120 เกวียนนั่นเอง นะครับ ที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้ก็จะเป็นฝั่งทางเข้าของข้าวเปลือกนะครับ ที่จะเข้าไปในลายผลิตนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาด เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าดูทุกกระบวนการ ของโรงสี เลยนะครับ ผมเดินเปิดไฟนิดนึงครับ โอเค ไฟอาจจะกระพริบกระพริบหน่อยนะครับ เป็นที่กล้องนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นตู้ควบคุมไฟฟ้านะครับ มี flowchart การทำงานนะครับ ทุกกระบวนการมีปุ่ม Start Stop เครื่องนะครับ ระบบ auto ทั้งหมดจะควบคุมที่ ตู้ control ตู้นี้นะครับ นี่ครับความสวยงาม งานทั้งหมด ของ site เนี้ยครับก็จะเป็นงาน SATAKE turnkey ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ระบบลำเลียงอุปกรณ์ ท่อชูดอุปกรณ์ต่างๆ และเครื่องจักรทั้งหมดเนี่ยออกจากโรงงาน SATAKE ทั้งหมดนะครับ ดีไซน์และออกแบบโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์วิศวกรรมที่ผมทำงานอยู่เองครับ ข้าวที่เราเห็นจากรถตักที่เราผลักดันอยู่เมื่อกี้เนี่ยครับก็จะถูกระบบลำเลียงตักขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อนที่จะเข้าไปทำการกระเทาะเปลือกนะครับ เนี่ยครับ ก่อนลงเครื่องกระเทาะเปลือกเนี่ยก่อนลงเครื่องทำความสะอาดเนี่ยเราจะมีระบบดูดฝุ่น ออกจากข้าวเปลือกนะครับ ทั้งทางเข้าของเครื่องแล้วก็ทางออกเลยนะครับผม เครื่องเราเดินนิ่มครับ เนี่ยครับด้านทางออกของเครื่องก็จะมีดูดฝุ่นอีกรอบนึงนะครับ เพื่อเก็บฝุ่น นะครับโรงสีสมัยใหม่เนี่ยค่อนข้างฝุ่นน้อยครับ ไม่เป็นมลภาวะ พอทำความสะอาดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะมี เครื่องกระเทาะเปลือกครับ เนี่ยครับข้าวก็จะมาที่เครื่องกระเทาะเปลือกต่อไป นะครับ ข้าวจะถูกระบบลำเลียงกระเพาะครับตักมานะครับ แล้วก็มาขึ้นถังรอที่จะกระเทาะเปลือก ของSATAKEครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านใน นะครับ เนี่ยฮะ ดูครับ การกระเทาะเปลือกก็คือเกิดจากลูกยาง2ลูกวิ่งด้วยความเร็วแตกต่างกันนะครับทำการเฉือนให้เปลือกหลุดออกจากเนื้อของเมล็ดข้าวนะครับ พอกระเทาะเปลือกเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะมีแกลบกับข้าวกล้องนะครับ ก็จะผ่านเครื่อง ตู้สีฝัดด้านล่างนะครับ แยกข้าวกล้องออกจาก ตัวแกลบนะครับ ดูข้าวกล้องสะอาดไหมครับ นี่นะครับ ไม่มีแกลบเลย กระเทาะดีไม่หักนะครับ แกลบก็ไม่มีสะอาดนะครับ เดี๋ยวพอ เราดูข้าวกล้องแล้วเรามาดูแกลบซิเป็นยังไง มีข้าวเปลือก เอ้ย มีข้าวกล้องไหม นะครับ จริงๆผมปกติผมจะฝัดนะครับ แต่เนี่ย มือเดียวนะครับ ก็เลยไม่สะดวกที่จะฝัดให้ดูนะครับ แต่ลูกค้าเช็คทุกชั่วโมงอยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่มีการ หลุดของข้าวกล้องไปที่ ถังแกลบแน่นอนนะครับ พอเราได้ข้าวกล้องแล้วก็ ข้าวส่วนหนึ่งที่ไม่กระเทาะเปลือกนะครับ ก็จะมาที่เครื่องตะแกรงโยก เครื่องนี้ทำหน้าที่ คัดเมล็ดที่ ปอกเปลือกแล้วกับเมล็ดที่ยังไม่ปอกเปลือกออกจากกันนะครับ เพื่อที่จะเอาเฉพาะเม็ดที่ปอกเปลือกแล้วเนี่ยเป็นข้าวกล้องเนี่ย ที่ปอกออกจากเปลือกแล้วเนี่ย ไปทำการคัด แยกหินแล้วก็ขัดสีต่อไปนะครับ เนี่ยครับก็นี้ก็คือฝั่งที่เราจะเอาไป เข้ากระบวนการขัดสีนะครับ ส่วนอีกช่องนึงนะครับ ก็จะเป็นช่องข้าวเปลือกกลับไปเครื่องกระเทาะนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ ได้เพียวเพราะว่ามันเป็นข้าวก้นถังนะครับ อาจจะมีเศษไม้บ้างอะไรบ้างนะครับ ที่เราเห็นอยู่ เครื่องทำงานดีครับ ใช้งานง่าย ทั้งหมดเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ โอเค ทีนี้เราจะไปต่อนะครับ ดูสิ เดี๋ยวผมจะพามาดู ว่าเครื่องทำความสะอาดเนี่ยพอทำความสะอาดออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ นี่ก็จะเป็นเศษขยะเศษ เชือกเศษฟางต่างๆที่ออกจากเครื่องนะครับ แล้วก็ จะเป็นเศษดอกหญ้านะครับ แล้วก็ฝุ่นแล้วก็ พวกข้าวลีบต่างๆนะครับ เราต้องการข้าวสะอาดๆออกไปเพื่อที่จะ กระเทาะเปลือกนะครับ และนี่ก็จะเป็น ตัวระบบลำเลียงแกลบนะครับ แกลบที่กระเทาะออกมาแล้วเนี่ยก็จะถูกเป่าออกไปที่ถังแกลบด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นถังแกลบแล้วด้านขวานี่จะเป็นอาคารฝุ่น นะครับ แล้วก็อาคารรำ นะครับ ลูกค้าดีไซน์ได้ดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ต้องให้เครดิตลูกค้านะครับ เพราะว่า แยกห้องฝุ่นกับห้องรำเนี่ยออกจากอาคารหลักนะครับ สามารถ ลดปัญหาเรื่องฝุ่นที่จะเข้าไปในไลน์ผลิตได้ดีมากเลยครับ อันนี้เครดิตลูกค้าจริงๆครับ โอ้เสียดายมากเลยครับนี่ห้องรำไม่สามารถเปิดได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าปิดไว้ นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นห้องรำนะครับ ห้องรำอ่อนนะครับ เป็นรำขัดมันขัดขาว ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นห้องฝุ่นนะครับ จะเป็นฝุ่นที่ออกมาจากเครื่องทำความสะอาด เครื่องกระเทาะ แล้วก็เครื่องแยกหินนะครับ กองค่อนข้างใหญ่เพราะว่าลูกค้าสียาวมาเป็น2 เดือนแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราย้อนกลับเข้าไปดูในไลน์กันต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูกระเพาะที่รับข้าวจาก ตะแกรงโยกเมื่อกี้ครับ ที่เป็นข้าวกลับนะครับ กลับไปกระเทาะดูครับ เห็นไหมฮะ ไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับในกล้อง ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ไม่มีข้าวกล้องกลับไปเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู ข้าวกล้องนะครับ ดูสิ เป็นยังไง สะอาดครับ ไม่มีข้าวเปลือกเลยครับผม กระเพาะของเราเราดีไซน์ให้1ต้นจะมี จุดสุ่มดูข้าวทุกต้นนะครับ สามารถดูข้าวได้ทุกต้นเลยนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่ ผ่านเครื่องแยกหินนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือข้าวที่ก่อนที่จะไปขัดขาวได้เนี่ย จะต้องผ่านเครื่องแยกหินซะก่อนนะครับ ดูซิเครื่องแยกหินเราคัดดีไหมนะครับ เครื่องแยกหินเราก็SATAKEนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นหินที่ออกมาจากเครื่องนะครับ คัดออกมาดีเลยครับ ดู ใบใหญ่ด้านซ้ายเนี่ยเป็นทางเข้ากล้องนะครับ ทางพัก โอเค พอเราคัดกรวดเรียบร้อยนะครับ ได้เข้ากล้องสะอาด เราก็จะมาผ่านเครื่องขัดขาวรอบที่1ครับ ดูครับเนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูว่าข้าวเป็นเม็ดสวยไหม ขาวไหมนะครับ นะครับ ความขาวรอบที่1ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็มาขัดขาวรอบที่2นะครับ กระบวนการขัดขาวเราจะขัด3รอบนะครับ ดูเมล็ดครับ สวยงาม จมูกสวยไม่แตกหักครับ แตกหักน้อยมากครับ ต่อมาเที่ยวที่3ครับ ดู ขาวขึ้นมากขนาดไหนดูกันครับ เนี่ยครับ ความขาวของเที่ยวที่3นะครับ พอขัดขาวเสร็จ3รอบนะครับ ได้ความขาวที่ต้องการนะครับ เราก็จะมา ล่อนปลายออกจากข้าวรวมนะครับ ล่อนปลายเพราะอะไร เพราะว่า ปลายที่มันไปกับข้าวเนี่ยครับ มันจะไปทำให้กระบวนการถัดไปของเรามีปัญหานะครับ ปลายพวกนี้ครับ เราต้องเอาออกก่อน เพราะว่าถ้าปลายเราไม่เอาปลายพวกนี้ออกเนี่ยครับ พอไปถึงกระบวนการขัดมันต่อไปเนี่ย มันจะทำให้ตะแกรงของเครื่องขัดมันเนี่ยมันตันนะครับ เครื่องไม่สามารถทำงานได้นะครับ เดี๋ยวผมล้วงเข้ารวมให้ทุกคนดูครับ โอ้ ดูครับ นี่มันเข้ารวมหรือเข้าต้นกันแน่ครับเนี่ย ดูสิครับ พอร่อนปลายเสร็จนะครับ จะไปเข้าถังพัก2ใบนะครับ เพื่อเตรียมที่จะขัดมันต่อไปครับ ใบละ10ตันครับ เนี่ยครับ เครื่องขัดมันนะครับ เครื่องตัวนี้แหละครับ ที่ว่าห้ามมีปลายมาเด็ดขาดนะครับ ขัดมันของที่นี่ก็จะขัดมันกัน2รอบนะครับ เพื่อความสวยงามของเมล็ดข้าวเราต้องขัด2รอบนะครับ ขัดรอบที่1ครับ ถัดไปก็จะเป็นรอบที่2นะครับ โอ้สวยงามฮะ จริงๆผมอยากให้ทุกคนเห็นความแวววาวนะครับ แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับ พอขัดมันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะไปที่กระบวนการคัดเกรดครับ คัดเกรดเราก็จะมีเครื่องตะแกรงเหลี่ยมนะครับ ตะแกรงเหลี่ยมเราจะคัดออกมาได้ข้าว3เกรดก็คือที่เห็นในมือนี่คือข้าวปลายนะครับ ก็คือข้าวไซส์ที่เล็กที่สุดนะครับ แล้วก็ มีข้าวต้นนะครับ ก็คือข้าวเต็มเมล็ดนะครับ ความยาวเต็มเมล็ดนะครับผมจะล้วงให้ดู แล้วก็ข้าวรวมนะครับ ข้าวรวมก็จะไปคัดขนาดของไซส์ที่มันรวมๆกัน ในเครื่องตะแกรงกลมอีกต่อไปครับ ข้าวต้นครับ เต็มเมล็ดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ช่องข้าวรวมนะครับ ก็จะลงกระเพาะต้นนี้ตักขึ้นไปคัดเกรด อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้าวตัวนี้ก็จะสามารถคัดออกมาเป็นข้าวต้น หักใหญ่ หักกลาง หักเล็กนะครับ โดยใช้ตะแกรงกลม เป็นตัวคัดขนาดนะครับ อันนี้เป็นกระเพาะนะครับ กระเพาะของเรา ที่นี่มีระบบ self cleaning ด้วยนะครับ กระเพาะSATAKEของเรา เราแถมระบบ self cleaning ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ระบบทำความสะอาดตัวเองนะครับ นี่ นี่ครับ โอเค พอคัดเกรดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ข้าวต้นนะครับ ข้าวต้นเนี่ยลูกค้าจะขายเลยนะครับ ก็คือส่งขายต่อได้เลย ก็คือ ข้าวต้นเนี่ยจะต้องมาทำการ ก่อนที่จะส่งขายได้เนี่ยครับ จะต้องมาทำการ คัดแยกเมล็ดเสีย ออกจากเมล็ดข้าวที่ดีก่อนนะครับ โดยใช้เครื่อง Color Sorter ตัวนี้ครับ นี่ครับผม Color Sorter นะครับ ก็จะทำหน้าที่ คัดแยกเมล็ดเสียออกจากเมล็ดข้าวดีนะครับ ข้าวเสียมีอะไรบ้างนะครับ ข้าวเสียก็คือเม็ดดำ เม็ดหัวจุด เม็ดที่ ไม่สวยนะครับ แล้วก็ที่เราทำอยู่นี้ก็คือเป็นข้าวจ้าง ก็คือจะดีดข้าว เหนียว แล้วก็ข้าวที่ไม่สมบูรณ์ที่เป็นท้องไข่เนี่ยออกจากเม็ดข้าวดีนะครับ แล้วก็3ใบเมื่อกี้เป็นถังข้าวหักใหญ่หักกลางหักเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูข้าวเสียที่เครื่องดีดออกเป็นหน้าตายังไงนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ลองดูได้เลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเม็ดเสียเม็ด ต่างๆนะครับ มีหลักๆเป็นข้าวเหนียวนะครับเดี๋ยวผมจะวางเทียบให้ดูกับข้าวดีนะครับ โอเค จะพยายามให้เห็น นะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผม จริงๆมันควรจะมีฐานดูข้าวแต่ผมหาไม่เจอนะครับ นี่ฮะ ข้าวดีด้านขวา ข้าวเสียด้านซ้าย เห็นไหมครับ คนละสีเลยนะครับ นี่ นะฮะ ผมอาจจะเก็บไปให้ลูกค้าแต่โอเคมือเดียวไม่สะดวกเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยครับจะเป็นถังข้าวหักด้านบนจะเป็นคัดเกรดนะครับ ก็คือคัดข้าวต้นหักใหญ่หักกลางแล้วก็หักเล็กนะครับอีกรอบหนึ่ง จะเป็นคัดละเอียดครับ เนี่ยครับ บรรยากาศภายในโรงสีครับ ถ้าทุกคนได้มาเห็นของจริงเนี่ยจะเห็นว่ามันสวยมากเลยนะครับงานสีงานอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยออกจาก SAKE เนี่ย สวยมากนะครับน่าใช้ใช้งานง่ายครับ โอเคครับทุกคน ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับ 0844041751 นะครับผมชื่อต้นนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องKunRon Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ